สวัสดีครับ คลิปนี้เสนอ ปลูกป่าในสวนยูคา ปลูกป่าแล้วได้อะไร เพื่อเป็นความรู้ให้แก่ผู้ที่สงสัยว่าปลูกป่าในสวนยูคาได้หรือไม่ ชีวิตเรียบง่ายสไตล์เรา คนรักป่า ฝูงควายของชาวบ้าน นอกฤดูเก็บเกี่ยว บริเวณนี้ก็ปลูกไผ่ครับ นิวแขกแบน เว้นระยะไว้เป็นแนวถนนเพื่อเป็นแนวกันไฟไปในตัวครับ นี่ครับ อนาคตไม่แน่นอน เราควรจะเว้นระยะไว้กับข้างเคียง ไผ่ซางนวลกรมป่าไม้จากเมล็ด ปลูกแทรกเข้าไปในประดู่ไม้ป่าดั้งเดิมที่ขึ้นเองตามธรรมชาติ มีพันไม้หลากหลายครับ ที่ผมยังไม่รู้จัก ต้องถามผู้รู้ ซึ่งอาจจะต้องหาข้อมูลและคำแนะนำเยอะครับ ประดู่ป่าครับ เขาขึ้นเองตามธรรมชาติ เป็นช่องทางเดินเล็กๆ แต่ข้างๆนี้จะมีไม้ป่าปลูกแทรกอยู่ รวมถึงไผ่ซางหม่น ซึ่งเมื่อไผ่โตขึ้นเขาก็จะคลุมหญ้าพวกนี้ หญ้าที่เราไม่ต้องการเขาก็จะตายไปเอง ต้นยางนาครับแทรกอยู่ ปีนี้อากาศแห้งแล้งมาก แต่เขาก็ยังรอดอยู่ อันนี้ก็เป็นไม้ป่าที่ขึ้นเองธรรมชาติ ปลูกไผ่ซางหม่นแทรกครับ กอนี้อายุประมาณ 1 ปี ซึ่งใกล้ๆเคียงก็จะมีต้นไม้อีกหลายชนิด ยางนาประดู่ มะค่าโมง พะยูง ตะเคียน ยางนาครับ ฟังเสียงนกสิ กระชาย สมุนไพรแทรก อยู่ใต้ร่มของต้นไม้ บริเวณนี้ด้านในจะมีไผ่ สร้างไผ่แทรกอยู่ แนวนี้ก็จะเป็นการปลูกไผ่ไปตลอดแนวถนน สะเดาเพาะจากเมล็ด ไผ่ซางหม่น ปลูกใกล้ๆกับต้นยูคา ช้าหน่อยแต่ก็โตครับ ปลูกแบบธรรมชาติ ต้นยางนาครับ เราไม่เคยใช้ปุ๋ยเคมี ไม่เคยใส่ปุ๋ยใดๆ เตาเผาถ่านครับ ตัดยูคามาเผาถ่าน ในป่าจะมีผลไม้ไทยๆ ผลไม้โบราณ แทรกอยู่ ไว้เป็นอาหารครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับ